ชาดก500 ชาติ กัลยาณธรรมชาดก ชาดกว่าด้วยผู้มีกัลยาณธรรมณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในกรุงสาวัตถี มีบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง ชายเศรษฐีผู้เป็นเจ้าของบ้าน เป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใสถึงไตรสรณคม ถือศีลห้า เข้าวัดฟังธรรมมิได้เว้น ทุกครั้งเมื่อมีโอกาสยามว่างเว้นจากกิจธุระการงาน เศรษฐีผู้นี้จะเข้าวัดฟังธรรม ณสำนักของพระศาสดาในพระวิหารเชตวันอยู่เสมอ ครั้งนี้อีกเช่นกัน เขาให้คนรับใช้ในบ้านตระเตรียมของเนยใส ดอกไม้ ผ้าจีวร มากมาย เพื่อนำมาถวายพระภิกษุสงฆ์ในวัด
ครั้งนี้งานพี่ว่างเว้นหลายวัน พี่อาจจะอยู่ฟังธรรม นั่งสมาธิในวัดหลายวันหน่อย เจ้าจงอยู่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านให้ดีเถอะ
ได้จ้ะพี่ พี่ฟังธรรมให้สบายใจเถอะ อย่าห่วงเลย ทางเนี้ยน้องจะดูแลเอง
ครั้นรุ่งเช้า เศรษฐีก็เดินทางออกจากบ้าน พร้อมของห่อใหญ่ที่เตรียมไปถวายพระภิกษุสงฆ์ เมื่อจุดหมายปลายทางของการเดินทางครั้งนี้คือการทำบุญใหญ่ หน้าตาของเศรษฐีจึงเต็มไปด้วยความสุข เบิกบาน เมื่อเขาเดินออกจากบ้าน เจอเพื่อนบ้านก็ทักทายอารมณ์ดี
ไปไหนล่ะพ่อเศรษฐี ออกจากบ้านแต่เช้าเชียว
ไปวัดน่ะจ้ะป้า ป้าไปกับฉันไหมล่ะ เข้าวัดฟังธรรมแล้วสบายใจดีนะ
โอ้ยพ่อเศรษฐีไม่ต้องไปชวนป้าเขาหรอกลุงพาไปฟังธรรมทีไรอะนะหลับทุกทีเลย เฮ้อ
เศรษฐีผู้นี้แม้จะมีฐานะร่ำรวยแตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นๆมากมาย แต่เขาก็ไม่ได้ทะนงตัว เขาให้ความเป็นมิตรและคอยช่วยเหลือทุกคนตามที่จะช่วยได้ สิ่งนั้นจึงทำให้ชาวบ้านต่างรักใคร่และรู้จักสนิทสนมเศรษฐีผู้นี้เป็นอย่างดี ทางด้านภรรยาเศรษฐีเมื่อเห็นสามีไม่อยู่บ้านหลายวัน จึงให้คนไปรับแม่มาอยู่เป็นเพื่อนที่บ้านแม่ยายเศรษฐีผู้นี้เป็นคนหูตึง มักจะได้ยินถูกๆผิดๆเสมอ
สวัสดีจ้ะแม่ เดินทางมาตั้งไกล เหนื่อยไหมจ๊ะ มาเข้ามานั่งพักข้างในกันก่อนเถอะ
โอ้ยเลื่อยอะไรไม่มีหรอก แม่เอามาแต่เสื้อผ้ากับข้าวของนิดหน่อยเอง
<laughs> ฉันถามแม่ว่าเหนื่อยไหม ไม่ได้ถามว่าเลื่อยจ้า
ภรรยาเศรษฐีเตรียมอาหารมากมายไว้ต้อนรับผู้เป็นแม่ เมื่อมาถึงก็ชวนทานข้าวด้วยกัน ทานกันไปพูดคุยกันไปให้หายคิดถึง
อาหารที่เนี่ยอร่อยถูกปากแม่ไหมจ๊ะ
ฮะ จะว่าอะไรนะ อะไรลอยๆหรือลูก
กับข้าวที่นี่อร่อยไหมจ๊ะแม่ชอบไหม
อ๋อ อร่อยอร่อยเฮ้อ แกก็รู้ว่าแม่หูตึง พูดให้ดังหน่อยสิ
เมื่อสองแม่ลูกรับประทานอาหารกันจนอิ่มเสร็จสรรพก็ชวนกันมานั่งรับลมที่หน้าบ้าน ผู้เป็นแม่เมื่อลูกออกมาอยู่นอกบ้านกับสามีก็เป็นห่วง จึงถามความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับลูกเขยผู้เป็นเศรษฐี
ผัวของเองเป็นยังไงบ้างล่ะ มาอยู่บ้านเขา เขาเลี้ยงดูแกดีหรือเปล่าล่ะฮึ
โธ่แม่ อย่าเป็นห่วงฉันเลยจ้าพี่เศรษฐีเขาเป็นคนดีดูแลฉันดีมากเลยจ้า
แล้วแกสองคนอยู่ด้วยกัน ทะเลาะกันบ้างหรือเปล่า พอเศรษฐีนั่นเขาทำอะไรให้แกเจ็บใจบ้างไหม
แม่พูดอะไรอย่างนั้นคนที่เพียบพร้อมด้วยผัวและมารยาทเช่นลูกเขยของแม่แม้บวชแล้วก็ยังหายากเลยจ้า
ฮะ อะไรนะ พอเศรษฐีผัวเองออกบวชแล้วหรือโธ่ทำไมถึงออกบวชเสียเล่า
แม่หูตึงฟังลูกสาวไม่ถนัดได้ยินแต่คำว่าบวชเท่านั้นก็เข้าใจว่าเศรษฐีออกบวชเสียแล้วจึงร้องโวยวายตะโกนเสียงดังว่าเศรษฐีออกบวชแล้ว คนงานในบ้านเมื่อได้ยินเสียงแม่ยายเศรษฐีร้องโวยวายว่าเศรษฐีออกบวชทุกคนก็เชื่อตามนั้นต่างตกใจบ้างก็นำไปพูดบอกคนอื่นต่อๆกัน
อะไรนะท่านเศรษฐีออกบวชแล้วหรือโถ่เอ้ยแล้วใครจะอยู่เป็นหลักให้กับบ้านล่ะเนี่ย
เรื่องราวเลยเถิดใหญ่โตเมื่อคนรับใช้ในบ้านนำเรื่องที่ได้ยินจากแม่ยายเศรษฐีนำไปเล่าต่อๆกันบ้างก็ร้องไห้ฟูมฟายบ้างก็เอาไปเล่าให้คนในหมู่บ้านคนอื่นๆฟัง จากหมู่บ้านหนึ่งก็กระจายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งข่าวเรื่องเศรษฐีออกบวชถูกชาวบ้านนำมาเล่าต่อๆกันจนขยายวงออกไปนอกหมู่บ้านขยายไปยังหมู่บ้านอื่นๆ
เจ้าได้ยินข่าวที่เศรษฐีหมู่บ้านนู้นออกบวชหรือเปล่า
ได้ยินสิไม่น่าแปลกหรอกเศรษฐีผู้นั้นน่ะใจบุญจะตายเข้าวัดฟังธรรมประจำมาแหละโอ้ยนี่ก็คงคิดจะหาความสุขทางธรรมไปตลอดแล้วละมั้งถึงออกบวชเนี่ย
นั่นนะสิ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ ขออนุโมทนาสาธุด้วยคน
ครั้นสดับธรรมของพระทศพลแล้วก็ออกจากวิหารกลับเข้าเมืองขณะนั้นเขากำลังเดินผ่านยังหมู่บ้านที่มีชายกลุ่มหนึ่งกำลังคุยเรื่องเขาออกบวชอยู่พอดี
เอ ชาวบ้านแถวนี้คุยเรื่องอะไรกันนะ แล้วทำไมถึงมองมาที่เราแปลกๆด้วย
ชายกลุ่มนั้นเมื่อเห็นเศรษฐีเดินออกมาจากวัดในเพศคฤหัสถ์เช่นเดิมก็แปลกใจจึงตะโกนถามเศรษฐีในเรื่องที่ตัวเองได้ยินมา
อ้าวท่านเศรษฐีท่านยังไม่ได้บวชหรอกหรือมีข่าวว่าท่านออกบวชพวกคนใช้ในบ้านต่างพากันร้องฟูมฟายใครๆเขาก็เข้าใจว่าท่านเป็นเพศบรรพชิตแล้วนะเนี่ย
เรามิได้ออกบวชสักหน่อย แต่คนอื่นๆกลับเข้าใจว่าเราออกบวชแล้ว <laughs> ช่างเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ เสียงดีได้เกิดขึ้นแล้ว เราไม่ควรให้เสียงนี้หายไป เราควรจะบวชเสียวันนี้แหละ
ครั้นเศรษฐีได้ยินดังนั้นเขาก็ตัดสินใจออกบวชตามเสียงเล่าลืออันนั้นเขาเดินทางกลับไปที่วิหารเชตวันอีกครั้ง เศรษฐีเมื่อกลับไปถึงเชตวันวิหารก็ไปเฝ้าพระศาสดาทันทีและเล่าเรื่องที่เขาเพิ่งพบมาถวายแด่องค์พระศาสดา
ข้าแต่พระองค์ ธรรมดาเสียงดีเกิดขึ้นแล้ว ไม่ควรให้หายไปเสีย เพราะฉะนั้นข้าพระองค์มีความประสงค์จะบวช จึงได้มาที่วิหารนี้อีกครั้งพระเจ้าค่ะ
ครั้นเขาบรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นผู้ปฏิบัติชอบไม่ช้าก็ได้บรรลุพระอรหันต์เหตุการณ์นี้ปรากฏเลื่องลือไปในคณะสงฆ์ อยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายประชุมสนทนากันในโรงธรรมได้ยกเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกัน เมื่อพระศาสดาทรงทราบถึงเรื่องราวที่พูดคุยกันก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้บัณฑิตแต่ก่อนได้ความคิดว่าเสียงดีเกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้เสียไปจึงพากันบวช ครั้นนั้นพระองค์ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตการครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ครั้งนั้นณบ้านเศรษฐีในหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้เกิดข่าวดีขึ้น เมื่อภรรยาสาวของเศรษฐีได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรกให้กับเศรษฐี เด็กชายผู้เป็นลูกเศรษฐีได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากผู้เป็นพ่อกับแม่เขาเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสช่างคิดช่างถามจนเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในบ้าน ครั้นเมื่อเจริญวัยโตเป็นหนุ่มก็มีรูปร่างสง่างามเป็นที่หมายปองของหญิงสาวหลายคนในหมู่บ้าน
ดูนั่นสิ ชายคนนั้นช่างสง่างามจริง หากหญิงคนใดได้เป็นคู่คงสุขใจยิ่งนัก
แม้รูปก็งามนามก็เพราะที่สำคัญบ้านรวยอีกต่างหากจะทำยังไงถึงจะให้ลูกเศรษฐีท่านเนี้ยหันมามองเราบ้าง
ลูกเศรษฐีได้ตกลงปลงใจกับหญิงงามต่างหมู่บ้านแต่งงานอยู่กินกันอย่างมีความสุขในบ้านของเศรษฐีนั้น
ลูกของพ่อ วันนี้พ่อช่างมีความสุขจริงๆเลย เมื่อเจ้าได้พบกับคนที่เจ้ารัก และเขาก็รักเจ้า ต่อไปนี้ก็คงจะมีคนดูแลเจ้าแทนพ่อกับแม่แล้วสินะ
ครั้นวันเวลาผ่านไปผู้เป็นพ่อกับแม่ก็ได้ถึงแก่กรรมไปตามยถากรรม ลูกเศรษฐีจึงเป็นผู้ได้รับตำแหน่งเศรษฐีและดูแลทรัพย์สมบัติต่อไป
ดูทางนี้หน่อยเถิด เราว่ามันยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควร พวกท่านช่วยกันจัดของให้ดีเถอะ ของจะได้ไม่ชำรุด เสียหายอย่างไรก็รู้ได้โดยง่าย
เศรษฐีผู้นี้ทำหน้าที่แทนผู้เป็นพ่อได้อย่างดี เขาดูแลทรัพย์สมบัติที่พ่อทิ้งไว้ให้เป็นอย่างดีและหามาเพิ่มไม่ได้ขาดส่วนคนงานในบ้านก็ดูแลเอาใจใส่มิบกพร่องส่วนภรรยาเขาก็ให้ความรักให้เกียรติให้เสมอ
ลุงพ่อบ้านก็ดูแลตัวเองดีๆเถอะ การงานอันไหนไม่สำคัญก็ให้คนอื่นทำ เราก็อยากจะให้ท่านได้พัก อยู่บ้านนี้ก็คิดเสียว่าฉันเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานก็แล้วกัน
แม้กิจทางโลกไม่เคยบกพร่องแต่กิจทางธรรมเศรษฐีผู้นี้ก็หมั่นทำมิขาดอยู่เช่นกันทุกครั้งที่มีโอกาสว่างเว้นการธุระการงานเขาจะเข้าไปในป่าเพื่อนั่งสมาธิและศึกษาพระธรรมเสมอ วันหนึ่งเมื่อเศรษฐีทำการค้าขายเสร็จได้กำไรดีขากลับจากการเดินทางค้าขายเขาได้แวะซื้อของใช้ต่างๆมากมาย
นี่พี่ซื้อของอะไรมามากมายจ๊ะ
ของใช้ต่างๆนะจ๊ะ คราวนี้ซื้อมาเยอะหน่อย พี่ว่าครั้งนี้จะเข้าป่านั่งสมาธินานหลายวัน
เศรษฐีให้คนงานจัดข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นเพื่อเตรียมไปนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบละเรื่องทางโลกศึกษาแต่ทางธรรม
ครั้งนี้พี่คงไปอยู่หลายวัน ฝากเจ้าดูแลที่นี่ด้วยนะ
ได้จ้าพี่ทำใจให้สบายเถอะนะเมื่อเข้าวัดก็ปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่อย่าห่วงเรื่องทางนี้เลยจ้า
รุ่งเช้าเมื่อทำกิจเสร็จสรรพเศรษฐีก็เดินทางออกจากหมู่บ้านระหว่างที่เดินทางผ่านหมู่บ้านต่างๆนั้นก็กล่าวทักทายกับคนในหมู่บ้านอย่างยิ้มแย้ม
พ่อเศรษฐีนั่นจะไปไหนล่ะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสพิกล มีข่าวดีอะไรหรือ
<laughs> หน้าฉันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมิได้มีข่าวดีอะไรหรอก ฉันจะไปนั่งสมาธิในป่าท้ายหมู่บ้านโน่นนะจ๊ะ
ก่อนเข้าไปในป่าเศรษฐีเข้ามาในวังเพื่อขอพระราชทานอนุญาตจากพระราชาเพื่อละจากกิจที่พึงปฏิบัติแก่พระองค์มุ่งสู่การทำสมาธิในป่าใหญ่
หม่อมฉันขอพระราชทานอนุญาตจากพระองค์ด้วยเถิด การงานใดที่พระองค์จะทรงรับใช้ หม่อมฉันจะกราบถวายหลังจากนี้พระเจ้าค่ะ
เมื่อขอพระราชอนุญาตจากพระราชาแล้วเศรษฐีก็มุ่งเดินทางเข้าป่าครั้นเมื่อถึงกลางป่าใหญ่เศรษฐีก็จัดแจงข้าวของต่างๆให้เข้าที่และหาที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั่งทำสมาธิตั้งจิตให้แน่วแน่ทำจิตใจให้ปลอดโปร่งและเพ่งไปที่ลมหายใจเข้าออกทำอานาปานสติ ส่วนผู้เป็นภรรยาครั้นเมื่อสามีไม่อยู่หลายวันจึงให้คนงานที่บ้านไปรับแม่มาอยู่ด้วยแม่ยายเศรษฐีคนนี้ด้วยวัยชราจึงหูตึงฟังอะไรไม่ถนัดทำให้เข้าใจอะไรผิดผิดถูกถูกอยู่เสมอ
หวัดดีจ้ะแม่ นี่หอบข้าวของอะไรมาพรุงพรังไปหมดเนี่ย
ลุงแกเขาไม่มาหรอกโน่นเอาแต่นั่งเฝ้าบ้านไปวันๆชวนไปไหนก็ไม่ไป
ฉันพูดถึงลุงที่ไหนกัน โอ้ยแม่เนี่ย เข้าใจผิดไปหมด มามามาเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ภรรยาเศรษฐีเมื่อได้มีโอกาสอยู่กับแม่ก็ปรนนิบัติแม่อย่างดีเพื่อชดเชยช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แม่เดินทางมาไกลคงปวดเมื่อยเต็มที ฉันนวดให้นะจ๊ะ
แม่ไม่มีลวดหรอกลูก มีอยู่ที่บ้านนู่นเยอะแยะ ไม่รู้ว่าเจ้าจะใช้จะได้เอามาให้ บ้านสามีเจ้าก็ออกร่ำรวยไม่มีลวดใช้กันเลยเหรอ
ฉันไม่ได้จะเอาลวด ฉันจะนวดให้แม่นะจ๊ะ
ภรรยาเศรษฐีสั่งให้คนงานในบ้านทำอาหารอย่างดีไว้เลี้ยงต้อนรับผู้เป็นแม่ แม่ลูกต่างทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข
อร่อยไหมจ๊ะแม่ แม่ครัวที่เนี่ยทำอาหารอร่อยมากเลยนะ พี่เศรษฐีเขาชมไม่ขาดปากว่าแม่ครัวเขาทำกับข้าวเก่งกว่าใครๆ
เจ้าก็เลยสบายไม่ต้องทำเลยละสิ แล้วนี่ผัวเจ้าเขาไม่บ่นอะไรบ้างหรือ
แม่จ๊ะ แม้ฉันจะไม่ได้ทำอาหาร แต่ฉันก็ทำหน้าที่ปรนนิบัติสามีไม่ขาดตกบกพร่องหรอกนะ กิจการงานใดที่ฉันช่วยได้น่ะ ฉันก็ช่วยตลอดไม่ได้เกี่ยงงอน
เมื่อทานข้าวกันเสร็จลูกสาวก็เล่าเรื่องต่างๆในบ้านให้ผู้เป็นแม่ฟังส่วนแม่ก็เล่าเรื่องที่เกิดในบ้านเดิมให้ลูกสาวฟังทั้งสองผลัดกันพูดผลัดกันฟังแม้จะมีบางครั้งที่แม่ฟังไม่ถนัดเข้าใจผิดๆถูกๆก็ถือเป็นเรื่องสนุกกันไป วันหนึ่งด้วยความเป็นห่วงของผู้เป็นแม่จึงซักถามบุตรสาวในเรื่องความเป็นอยู่ในบ้านสามี
ลูกเอ้ยเจ้าอยู่ที่นี่มีความสุขดีไหมพ่อเศรษฐีสามีของลูกเขารักใครเจ้าเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาทำตัวเป็นสามีที่ดีหรือเปล่า
แม่จ๊ะ อย่าได้เป็นห่วงลูกในข้อนี้เลย ลูกโชคดีมากที่ได้พี่เขามาเป็นสามี คนเพียบพร้อมด้วยผัวและมารยาทเช่นลูกเขยของแม่เนี่ย แม้บวชแล้วก็ยังหายากเลยนะจ๊ะ
ผู้เป็นแม่เนื่องจากหูตึงจึงทำให้ฟังได้แค่บวชก็เข้าใจผิดคิดว่าลูกเขยของตนออกบวชแล้วก็ตกใจร้องโวยวาย
ฮะ พอเศรษฐีสามีเจ้าออกบวชแล้วหรือ มิน่าล่ะเจ้าถึงให้แม่มาอยู่เป็นเพื่อนโธ่เอ้ยลูกแม่สามีเจ้าออกบวชทำไมกันหรือ
เมื่อได้ยินเสียงแม่ยายเศรษฐีร้องโวยวายว่าเศรษฐีออกบวชแล้วคนรับใช้ในบ้านก็ตกใจเข้าใจผิดตามกันไปว่าเศรษฐีออกบวชจริง
ท่านเศรษฐี ครั้งนี้ไปบวชจริงๆเลยหรือ ถึงว่าให้พวกเราจัดข้าวของเยอะกว่าทุกครั้ง
จากข่าวในบ้านก็ขยายออกมานอกบ้านคนในหมู่บ้านต่างลือและนำไปเล่าต่อว่าเศรษฐีออกบวชแล้ว
เขาว่ากันว่าเนี่ยเศรษฐีออกบวชแล้วนะพวกเรารู้เรื่องกันบ้างไหมเนี่ย
ถึงว่าครั้งนี้หน้าตาตอนเข้าไปในป่าดูอิ่มเอิบมีความสุขชอบกล
เออใช่ใช่ใช่คนในบ้านอ่ะร้องฟูมฟายกันไปหมดน่าสงสารจริงๆเลย
ฝ่ายเศรษฐีเมื่อประพฤติธรรมจนได้หลายวันตามกำหนดการแล้วก็ออกมาจากป่าเข้าเฝ้ากล่าวถวายงานตามปกติกับพระราชาในขณะที่เดินไปยังหมู่บ้านสวนทางกับชายคนหนึ่ง เมื่อชายคนนั้นเห็นเศรษฐีก็ตกใจ
อ้าวท่านเศรษฐีมีข่าวว่าท่านออกบวชแล้วไม่ใช่หรือยายถึงแต่งเป็นเพศคฤหัสถ์อยู่เล่านี่เขาเล่ากันมาว่าลูกหลานคนรับใช้ในเรือนท่านร้องไห้กันฟูมฟายบอกว่าท่านออกบวชแล้ว
เรามิได้ออกบวชแต่คนอื่นทั้งหมดกลับคิดว่าเราบวชนี่คงเป็นเสียงดีสินะ เราจะไม่ทำให้เสียงดีนี้หายไปเราจะออกบวช
เศรษฐีเมื่อได้ยินชายคนนั้นทักก็ได้ความคิดขึ้นว่าธรรมดาเสียงดีเกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้หายไปเสียจึงกลับไปเข้าเฝ้าพระราชาอีกครั้ง พระราชาเมื่อเห็นเศรษฐีเดินมาเข้าเฝ้าอีกก็แปลกใจตรัสถามว่า
ท่านมหาเศรษฐี ท่านเพิ่งไปเดี๋ยวนี้เอง ทำไมจึงกลับมาอีกเล่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งชนการใดบุคคลได้สมัญญาในโลกว่าผู้มีกัลยาณธรรมการนั้นนรชนผู้มีปัญญาไม่พึงทำตนให้เสื่อมสมัญญานั้นเสียสัตตบุรุษทั้งหลายย่อมถือไว้ซึ่งธุระด้วยหิริ
ครั้นกราบทูลอย่างนี้แล้วจึงขอพระบรมราชานุญาตบรรพชาไปสู่หิมวันตประเทศบวชเป็นฤาษียังอภิญญาและสมาบัติให้เกิดมีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกพระราชาในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ในครั้งนี้ส่วนเศรษฐีกรุงพาราณสีในครั้งนั้นเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า